พระคาถาอาการวัตตสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena sabbasattānaṃ buddhaguṇo dhammaguṇo saṅghaguṇo āyasmā ānando anuruddho sārīputto moggallāno mahiddhiko mahānubhāvena sattānaṃ etadavoca. Itipi so bhagavā arahaṃ, itipi so bhagavā sammāsambuddho, itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno, itipi so bhagavā sugato, itipi so bhagavā lokavidū, itipi so bhagavā anuttaro purisadammasārathi, itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ, itipi so bhagavā buddho, itipi so bhagavā bhagavāti. Buddhaguṇavaggo paṭhamo. Itipi so bhagavā abhinihārapāramisampanno, itipi so bhagavā urārajjhāsayapāramisampanno, itipi so bhagavā paṇidhānapāramisampanno, itipi so bhagavā mahākaruṇāpāramisampanno, itipi so bhagavā ñāṇapāramisampanno, itipi so bhagavā payoghapāramisampanno, itipi so bhagavā jutipāramisampanno, itipi so bhagavā chutipāramisampanno, itipi so bhagavā gabbhaokkantiparamisampanno, itipi so bhagavā gabbhāvitipāramisampanno, abhinihārakhotutiyo, itipi so bhagavā gabbhavuṭṭhānapāramisampanno, itipi so bhagavā gabbhamalavirahitapāramisampanno, itipi so bhagavā uttamasātipāramisampanno, itipi so bhagavā khatipāramisampanno, itipi so bhagavā abhirūpapāramisampanno, itipi so bhagavā suvaṇṇapāramisampanno, itipi so bhagavā mahāsiripāramisampanno, อิติปิโสภควา อาโรหะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปรินามะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สุวิตามิสัมปันโน อัภวุฒานะวะโค ติโย อิติปิโสภควา อภิสัมโมปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีลคันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สมาธิขันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญญาขันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ทาวัตติงสมหาปุริสลักขณาปารมิสัมปันโน อิติ อภิสัมโพวโคจตุโท อิติปิโสภควา มหาปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปุถุปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา หาสปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ชวนะปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ติขปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา นิเพธิกปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญจจักขุปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อัฏฐารสะพุทธกรปารมีสัมปันโน มหาปัญญาวโคปัญจโม อิติปิโสภควา ทานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีลปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา เนคขมมะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา วิริยะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา ขันติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจจะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อธิฏฐานะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เมตตาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโน ปารมีวัคโคชัตโท อิติปิโสภควา ทัสสะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สมาติงสะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ตังตังชานะหะ นังปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อภิญญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาสติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสมาธิปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา วิมุตติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควา วิมุตติญาณปารมิสัมปันโนทัสปารมีวัคโคสัตตโม อิติปิโสภควา วิชาจรณะ วิปัสสนาวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มโนมยิทธิวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อิทธิวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทิพพโสตวิชา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปรจิตวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปุเพนิวาสานุสติวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทิพพจักขุวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จรณวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จรณธรรมวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อนุปุพพวิหาระปารมีสัมปันโน วิชาวัคโขอัตถโม อิติปิโสภควา ปริญญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปหานะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจฉิกิริยาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ภาวนาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปริญญาปหานะสัจฉิกิริยาภาวนาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จตุธรรมสัจจปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ติสัมพิทายานะปารมีสัมปันโน ปริญญาวัคโคนะวะโม อิติปิโสภควา โพธิปักขิยธรรมปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สติปัฏฐานปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัมมัปปทานปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อิทธิปาทปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อินทรียปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พละปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา โพชงคปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อัฏฐังคิกะมัคคะธัมมะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มหาปุริสกิริยาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อนาวรณวิโมกขปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อรหัตตปรวิมุตติปารมีสัมปันโน โพธิปักขิยวัคโคทัสโม อิติปิโสภควา ทัสสะภรญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ฐานาฐานญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิปากญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัพพัทธคามินี ปฏิปทายานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา นานาธาตุญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา สัตตานังนานาธิมุตติกญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อินทรีย ปะโลปริยัตติญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา นิโรธวุฏฐานญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ชานาทิสังกิเลสาธิญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควา ปุเพนิวาสานุสติญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควา จุตูปปาตญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อาสวัคขญาณปารมิสัมปันโนทัสสะภรญาณวะโขเอกาทสโมอิติปิโสภควา โกฏฐิสหัสสานังปะโกฏฐิสหัสสานัง หัตถีนังภระธระปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควา ปุริสโกฏฐิทัสสะภะ พะสสหัสสานังภระธระปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ปัญจจักขุญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ยะมะกะญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา สีลคุณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา คุณปารมีสมาปติปารมิสัมปันโนกายพลวะโคทวาทัสโมอิติปิโสภควา ธามะพละปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ธามะพละญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พละปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พละญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ปุริสปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อตุลยปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อุสาหะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา คะเวสิญาณปารมีสัมปันโน ธามะพระวัคโคเตระทะสัมโมอิติปิโสภควาจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจริยานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโลกัตถจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโลกัตถจริยานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควายาตัถจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ยา ตัถจริยานะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธจริยานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาติวิทจริยาปารมิสัมปันโน Itipi so bhagavā pāramī upapāramī paramatthapāramisampanno cariyāvaggo catuddasamo. Itipi so bhagavā pañcupādānakkhandhesu aniccalakkhaṇapāramisampanno. Itipi so bhagavā pañcupādānakkhandhesu dukkhalakkhanappāramisampanno. Itipi so bhagavā pañcupādānakkhandhesu anattalakkhaṇapāramisampanno. Itipi so bhagavā āyatanesu tilakkhaṇañāṇapāramisampanno. Itipi so bhagavā aṭṭhārasadhātusu tilakkhaṇañāṇapāramisampanno. Itipi so bhagavā vipariṇāmalakkhaṇapāramisampanno lakkhaṇavaggo pañcadasamo. Itipi so bhagavā katatthanapāramisampanno. Itipi so bhagavā katatthanāñāṇapāramisampanno. Itipi so bhagavā vusitapāramisampanno. Itipi so bhagavā vusitañāṇapāramisampanno. Itipi so bhagavā sikkhāpāramisampanno. Itipi so bhagavā sikkhāñāṇapāramisampanno. Itipi so bhagavā saṃvarapāramisampanno. Itipi so bhagavā saṃvarañāṇapāramisampanno katatthanavaggo soḷasamo. Itipi so bhagavā buddhapaveni pāramisampanno. Itipi so bhagavā buddhapaveniñāṇapārami.